สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการเจ้าหน้าที่สืบนครบาลกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลทำการสืบสวนจนพบข้อมูลว่าในคอนโดแห่งหนึ่งย่านถนนพัฒนาการตัดศรีนครินทร์มี แอล จี บี ที อดีตครูมัธยมต้นโรงเรียนชื่อดังลาออกจากการเป็นครูมาซื้อคอนโดหรูลักลอบจำหน่ายยาไอซ์ให้กับลูกค้า จึงได้วางแผนเฝ้าดูพฤติกรรมเพื่อเข้าทำการตรวจค้นจับกุมให้ได้โดยเร็ว ต่อมา สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่กองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ ชุดปฏิบัติการที่ ห้า นำกำลังไปเฝ้าจุดอยู่ที่คอนโดหรูใกล้แยกพัฒนาการตัดศรีนครินทร์พบตัวนายบูตามข้อมูล ขณะกำลังนำถุงกระดาษต้องสงสัย ลงวางเพื่อรอให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าแสดงตัวเพื่อทำการตรวจค้น ผลการตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง น้ำหนักรวมถุงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กรัม บรรจุอยู่ภายในกล่องพัสดุซุกซ่อนอยู่ในถุงกระดาษสีน้ำตาล ซักถามปากคำนายบูรับสารภาพว่าตนกำลังจะนำยาไอซ์ซึ่งตนอำพรางไว้ในกล่องพัสดุซุกซ่อนอยู่ในถุงกระดาษสีน้ำตาลมาวางให้แก่ลูกค้า ซึ่งได้มีการสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน พร้อมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเพิ่มเติม ว่าบนห้องพักของตนยังมียาไอซ์และอุปกรณ์การเสพ อุปกรณ์การแพ็คจำหน่ายซุกซ่อนอีกจำนวนหนึ่งตนรู้สึกสำนึกในความผิดที่ได้กระทำจึงได้สมัครใจนำเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมขึ้นไปตรวจค้นภายในห้องพักอยู่ในชั้น ยี่สิบ ของคอนโด ผลการตรวจค้นพบของกลางที่เกี่ยวข้องกับคดีหลายรายการ มีของกลางสำคัญเกี่ยวกับคดีประกอบด้วยยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวน แปดสิบเก้า ถุง น้ำหนักรวมทั้งหมด หกร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ด กรัม หรือกว่าครึ่งกิโลกรัม ลักษณะใส่ถุงเตรียมแบ่งขาย สมุดบัญชีธนาคาร เจ็ด เล่ม เข็มฉีดยา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เข็ม อุปกรณ์การเสพยาเสพติดและเครื่องชั่งจำนวนหนึ่ง กล่องพัสดุเปล่าสีน้ำตาล ถุงกระดาษสีน้ำตาล อุปกรณ์การจัดส่ง ถุงพลาสติกใสแบบกดปิดดึงเปิดสำหรับบรรจุยาเสพติดเพื่อจำหน่ายและพยานหลักฐานอื่นๆอีกหลายรายการ แจ้งข้อกล่าวหากระทำความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย อันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย สถานที่จับกุมบริเวณหน้าลิฟต์คอนโดแห่งหนึ่งต่อเนื่องภายในห้องพักชั้น ยี่สิบ ในคอนโดถนนศรีนครินทร์แขวงพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ในชั้นจับกุมจากการซักถามนายบลูสวนหลวงให้การว่าเดิมทีตนมีอาชีพเป็นครูสอนภาษาอังกฤษชั้นมัธยมต้นของโรงเรียนดังแห่งหนึ่งย่านใจกลางกรุง รับราชการครูมาประมาณ สาม ปี ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตนหลงไปคบกับคู่ขา ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดจนติดยาเสพติด จากนั้นจึงได้ลาออกจากการเป็นครู เริ่มมาขายยาไอซ์ควบคู่กับการเสพ ขายผ่านไลน์ส่วนตัว ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที มีการแนะนำกันให้มาสั่งซื้อกับตนผ่านการแอดไลน์ส่วนตัว เมื่อลูกค้ามีการสั่งยากับตนผ่านไลน์ ตนจะแพ็คยาไอซ์ลงในกล่องพัสดุอำพรางด้วยถุงกระดาษสีน้ำตาลอีกชั้น เพื่อไม่ให้ผิดสังเกต จากนั้นตนจะนำพัสดุไปวางไว้บริเวณจุดวางพัสดุใต้คอนโดที่พักและถ่ายภาพ จากนั้นจะเรียนใช้บริการไรเดอร์วิ่งงานให้มารับพัสดุไปส่งให้กับลูกค้า ที่ผ่านมาจากการขายยาเสพติดมีเงินหมุนเวียนในบัญชีเดือนละกว่า หกแสน บาทต่อเดือน เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ขานักค้ายาเสพติดของตนเสียชีวิต จึงหันไปหาคู่ผ่านแอปหาคู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที เพื่อมีความสัมพันธ์กับตน แลกกับการที่ตนให้เสพยาไอซ์ฟรี โดยในขณะเข้าจับกุมตำรวจยังพบคู่ขาของนายบลูสวนหลวงอีกสองคนที่เดินทางมาเสพยาไอซ์แลกกับการมีความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาตำรวจจึงได้ตรวจสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้นและส่งตรวจหาสารเสพติดในร่างกายที่โรงพยาบาลของรัฐ ปรากฏผลการตรวจเป็นบวก จึงได้จับกุมดำเนินคดีในความผิดฐานเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เม็ดแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย จากนั้นตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสน.ประเวศดำเนินคดีตามกฎหมายในคราวเดียวกัน
อะไรปวดเป็นอะไร ยาอะไรยาอะไรยาอะไรนะ นั่งลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ยายายาไม่มีอะไรนะ
ใครปิดหน้าเป็นหลักฐาน
มันคืออะไรเนาะ มันคืออะไร
มันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไร
ยาอะไร
อ่ะยาอะไร ยารู้แล้วยาเสพติดมันคืออะไร
มันคืออะไร ยาไอ
ยาไอซ์นะโอเคเปิด บาง มีไอเหรอ เดี๋ยวดู อ่ะโอเคชี้ชี้
เอ้ยหยุดช่วย
ออกมา
มา
ยกมือ ออกมา
ยกมือยกมือขึ้นน้องยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ไปดิ ไปดูตำรวจค้นด้วย
เอางี้เข้ามา
เนี่ยของพวกนี้เอามาจากไหน แล้วมาที่
จากยามที่ชื่อไกรสอน
ยามที่เนี่ยเหรอเคยอยู่ที่นี่เหรอ
เคยอยู่ที่นี่ใช่
รู้จักเขานานยัง
ไม่นาน
ประมาณกี่เดือน
จะ เกินห้าเดือนได้
ปกติซื้อเขาครั้งหนึ่งประมาณกี่จี
หนึ่ง
หนึ่งขีด แต่นี่มันเกินไง
ใช่ครับ
แล้ว
พอเขายัดเยียดของมันยังไม่หมดเขาก็จะมาเสนอขายครับ
แล้วจ่ายเงินจ่ายอะไรเรียบร้อยไหม
ใช่ครับไม่มีการ
จ่ายกันยังไงสมมติเขามาส่งของที่ไหนแล้วเราจ่ายเงินยังไง
เราโอนเงินให้เขาแล้วเขาก็ทำหน้าที่เป็นคนกลาง ครับ
อืมโอนเข้าบัญชีใคร
เข้าบัญชีเขาเอง
แล้วของส่งยังไง
ของส่งโดยการที่เขาขับรถมาส่งให้
ที่ไหนส่งชนมือชนตัวเลยเหรอ
แล้วก็ เชิญตัว
อืมที่ไหนส่วนใหญ่เจอกันที่ไหน
ณปัจจุบันส่วนใหญ่จะเจอหน้าคอนโด
อืม
เพราะเขาเข้ามาที่นี่
อืม